ช่วงเนี้ยหลาย ๆ คนก็ทักว่าไปทำอะไรมาทำไมผิวหน้าผิวตัวคือดูสดใสขึ้น จะบอกเคล็ดลับให้ค่ะหลังจากที่เราลองแอบใช้เป็นเวลา 2 อาทิตย์นะคะ
นี่เลยไวโอกลูต้าผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
คือเขาจะช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างใสนะคะ และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยชะลอวัยการเสื่อมของผิวหนังด้วยค่ะ และยังช่วยลดเลือนริ้วรอย แถมยังช่วยกระตุ้นสร้างคอลลาเจนในร่างกายของเราด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ สารสกัดของเขาอ่ะจากธรรมชาตินะคะ มีวิตามินซีสูงนะคะ ที่จะช่วยบำรุงผิวของเราเนี่ยให้กระจ่างใสจากภายในนะคะ พร้อมกับเทคโนโลยี SUBELIXIR นะคะ คือเป็นการดูดซึมสารเข้าสู่กระแสเลือดได้โดยตรงค่ะ และการทานของเขานะคะเบนก็เพิ่งเคยเห็นค่ะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากค่ะ เพียงแค่อมไว้ใต้ลิ้นนะคะ
10-15 วิค่ะ
สารอาหารก็จะดูดซึมผ่านเส้นเลือดใต้ลิ้นนะคือเป็นการช่วยลดการสูญเสียสารอาหารที่ถูกทำลายจากกรดในกระเพาะ และรสชาติของเขานะคะเบนชอบมากเลยค่ะ
จะบอกว่าสามารถทานได้ทุกวันเลยค่ะ
แถมพกพาก็สะดวกค่ะ มาป้ายยาขนาดนี้แล้วก็เห็นผลเองขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วค่ะ